สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ทุกๆท่านนะครับ ก็ห่างหายไปนาน <laughs> ไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องเอกลักษณ์เครื่อง อีซูซุ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ โอ เสียงสับ Blue Power นะครับ ก็เครื่อง อีซูซุ หนึ่งจุดเก้า นะครับ ถ้าใครจะเซ็ตนะ ก็ สูตรผมเลยเอาไปเหมือนโมสูตรอะนะครับ เป็นเอกลักษณ์นะครับ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า จะไม่มีแรงบิดในรอบต่ำ จะไม่มีแรงบิดในรอบต่ำ เครื่องเป็นเครื่องที่ใช้รอบผสมแรงบิดนะครับ ที่เครื่องใช้รอบผสมแรงบิด จะไม่มีแรงบิดในรอบต่ำเหมือนพวก สองพันห้าร้อย สามพัน นะครับ เพราะฉะนั้น ดูเทอร์โบ นะครับ เวลาเปลี่ยนอย่าไปเปลี่ยน เทอร์โบใหญ่นะ ปาก สี่หนึ่ง สี่สอง อะไรประมาณนี้นะครับ จะไปเปลี่ยนมากกว่านั้น เพราะ มันจะรอรอบ นะครับ อินเตอร์ก็จะไปเปลี่ยนใหญ่นะครับ อินเตอร์ อินเตอร์ก็มันมีสูตรของ หนึ่งจุดเก้า อยู่นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อินเตอร์ก็อย่าอยู่ประมาณประมาณนี้เลยนะ อินเตอร์ หนึ่งจุดเก้า นะครับ นะครับ ประมาณนี้เลยอย่าไปใหญ่ เวลาเซต นะครับ เพราะว่าเครื่องหนึ่งเครื่อง อีซูซุ หนึ่งจุดเก้า เนี่ย มันจะมา <coughs> มันจะผสมผสาน แรงบิด แรงอัด แรงอัดเนี่ยต้องมาที่หนึ่ง นะครับ ถ้าว่าแรงอัดหายไปเนี่ย เรียบร้อยเลยนะครับ หนึ่งจุดเก้า ไม่เหมือนเครื่องพวก สามพัน พวก สองพันห้าร้อย เพราะว่า มันบิดไม่ไหว ตอนนี้บูทมันก็ ไอเสียมันก็จะไปปั่นเทอร์โบไม่ไหวนะครับ ไอเสียมันก็จะมาปั่นเทอร์โบไม่ไหว มันก็จะออกข้างหลังหมดเลย นะครับ ต้องทำเยอะ ต้องต้องทำเยอะ เยอะยังไงก็ ไม่ต่ำกว่าสามแสนนะครับ ไม่รู้ว่าจะจบหรือเปล่าประมาณนี้ แต่ทำแบบผมที่ผมบอกไปเนี่ยคือทำน้อยๆ แต่วิ่งดีๆขับสบายนะครับ ประมาณนี้ ขับดีประหยัดน้ำมัน แรงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เห็นหลายคนเลยครับ ไปเปลี่ยนเทอร์โบมา ถามว่าไล่เฟืองท้ายได้ไหม ไล่เฟืองท้ายผมก็ไล่ให้ได้ไม่มากนะครับ นะครับ ถ้าว่าคุณไปใส่ เทอร์โบใหญ่มา มันต้องใช้รอบไอเสียที่จะไปปั่นเทอร์โบเนี่ย เยอะ เยอะมาก นะครับ ตอนนี้รถจะต้องใช้รอบการออกตัว <laughs> ใช้รอบการออกตัวคือ ต้องเหยียบคันเร่งแล้วก็ส่งรอบส่งรถมันถึงจะออก นะครับปกติเนี่ย ถ้าว่าเป็นโบแบบ ธรรมดา โบแปรผันเนี่ยเราก็แตะคันเร่งนิดนึง มันก็ออกแล้ว แต่ถ้าว่าเป็นเทอร์โบใหญ่เทอร์โบ ที่ว่าใหญ่ๆเลยปากซีซีอะไรพวกเนี้ย นะครับ ปากซีซีปากซีหก อันนั้นต้องใช้ รอบออก มหาศาลเลยนะครับ เพราะว่าที่ที่ผมบอกอะถ้าว่าเซตผิดเนี่ยเรียบร้อยนะ หนึ่งจุดเก้า เพราะว่ารถมัน <coughs> รถมันใช้รอบ กึ่งแรงบิดผสมผสานกัน แล้วก็กำลังอัดนี่ต้องมาเป็นที่หนึ่งเลย ต้องอัดให้ได้ในรอบต่ำนะ ไม่ใช่ในรอบปลายในรอบต่ำในรอบที่ กำหนด พันหนึ่ง ถึงพันสามแต่ ถ้าเกินนั้นนะรอรอบแน่นอนนะครับกินน้ำมันด้วยควันนี่ท่วมเลยนะครับ ครับ ประมาณนี้เอกลักษณ์เครื่องเก้า เอาว่าขับยากไหมก็ พอ ถ้าถ้ารถเปล่า ถ้าเราไล่เฟืองอะไรมันก็ขับได้มันก็ขับสบายเลยแหละขับง่ายขับสบาย นะครับขับง่ายขับสบาย ก็ประมาณนี้ผมก็ไล่เฟืองอยู่นะครับไล่เฟือง ก็ ทำอะไรมาก็บอกได้เลยผมไล่ให้ นะครับใครที่ท่านใดที่ว่าเดือดร้อนก็มาหาผมได้เรื่องเฟืองท้ายเรื่องอีซูซุนะกับโตโยต้า ผมไม่ได้ทำเป็นแบบ แบบแบบโลภอะนะครับผมทำแบบช่วยเหลือ นะครับ ราคาไม่แพง ไม่แพงเลย นะครับ ใครเดือดร้อนแบบ หนึ่งจุดเก้าเนี่ยจะมีเอกลักษณ์ของมัน ออกตัวยากขึ้นเขาลำบาก นะครับกินน้ำมัน ขับไม่สบายนะครับ drop เกียร์ เนี่ยแก้เฟืองท้ายนี่หายเลย เกียร์ drop drop เนี่ยหายหมดเลยนะครับ ย้ำนะครับว่าผมไม่ได้ทำเพื่อโลภผมทำเพื่อ ท่านใดที่ว่าเป็นปัญหาทุกข์ร้อน ก็โทรมาถามได้ นะครับไล่เฟือง อย่าง หนึ่งจุดเก้า เดิมๆก็ไล่นะแต่งก็ไล่นะครับไล่หมดนะครับที่ผมบอกไปแล้วเอกลักษณ์ หนึ่งจุดเก้า มันเป็นเครื่องที่ใช้รอบ อ่ามันไม่ใช่เครื่องบ้านแรงบิด นะครับมัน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 เป็นเครื่องบ้ารอบใช้รอบกึ่งแรงบิดแต่ว่าพวก สองพันห้าร้อย สามพัน เนี่ย มันใช้แรงบิดผสม ผสมผสานกับ รอบ หรือว่าแรงม้า torque แรงบิดอะไรพวกนี้มันดีในช่วงต้นนะครับ ประมาณนี้ ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง อีซู สามพัน ที่รอบเหลืออะไร ก็มาไล่ได้นะครับ มาเปลี่ยนได้เฟืองท้าย นะครับ ทำ เอ่อ ทำ ทำที่ชอบนะครับ ประมาณนี้ทำที่ผมชอบ ที่เราชอบนะครับ ก็ไล่เฟืองท้ายแหละนะครับ ราคาก็ไม่แพง นะครับ ไม่แพงเลย โทรมาถามได้ครับ ไล่เฟืองท้าย ก็ ศูนย์ เก้า สาม สี่ แปด สี่ เก้า เก้า เจ็ด ห้า ศูนย์ เก้า สาม สี่ แปด สี่ เก้า เก้า ห้า เราวันนี้สวัสดีครับ